สวัสดีค่ะ สวัสดีชาวลัคนาราศีสิงห์ทุกท่าน ชาวลัคนาราศีสิงห์คือผู้ที่เกิดระหว่างวันที่ 16 สิงหาคม ถึงวันที่ 16 กันยายน พบกับหมออ้อยเป็นประจำทุกเดือน เดือนนี้เกี่ยวข้องกับความรักล้วนๆของชาวลัคนาราศีสิงห์ประจำเดือนมิถุนายน 2564 ว่ามีความเป็นมาเป็นไปอย่างไร สิ่งที่ต้องแก้ไข ข้อควรระวัง ขอให้ท่านรับฟังอย่างมีวิจารณญาณ ความรัก ชาวลัคนาราศีสิงห์สำหรับคนโสดท่านมีโอกาสที่จะพบเจอคนถูกใจมารักท่านมาถูกใจท่านอยู่ในแวดวงการทำงานหรือสังคมเพื่อนฝูงหรือคนที่เคยเจรจาพูดคุยเกี่ยวกับการงานในช่วงนี้ไม่ใช่ช่วงจังหวะที่ดีในเรื่องของความรักชาวลัคนาราศีสิงห์ทุกท่านท่านอาจจะไปเจอกับคนที่เป็นนักกินนักเที่ยวนักท่องราตรีเข้ามาสร้างความสัมพันธ์กับท่านตีสีสนิทสนมทำให้ท่านไว้วางใจทำให้ท่านยุ่งยากจุกจิกในหัวจิตหัวใจเมื่อคบกันแล้วเบียดเบียนเงินทองของท่านท่านต้องดูดีๆนะคะอย่าเห็นกงจักเป็นดอกบัวหมออ้อยขอเตือนสำหรับคนโสดทั้งหลายชาวลัคนาราศีสิงห์นะคะคนที่มีคู่สำหรับคนมีคู่ให้ระวังเรื่องปากเสียงการทะเลาะเบาะแว้งกันในครอบครัวการจับจ่ายใช้สอยเงินทองไม่ค่อยจะพอใช้ช่วงนี้ท่านอาจจะได้มีโอกาสร่วมทำกิจการงานบางอย่างกับคู่ครองของท่านเน้นย้ำนะคะเรื่องปากเสียงหรือคู่หุ้นส่วนท่านอาจจะเกิดขึ้นอย่างแน่นอนกับครอบครัวคู่ครองของท่านมิตรภาพที่ดีงานก็เดินมิตรภาพเสียงานก็เสียนะคะจำเอาไว้เป็นบทกรอุทาหรณ์สอนใจเลยนะคะสำหรับชาวลัคนาราศีสิงห์ทุกท่านนะคะ พยายามประคับประคองคนที่มีคู่ให้ไปได้อย่างตลอดรอดฝั่งนะคะสำหรับวันนี้หมออ้อยขอฝากคลิป 12 ราศีในช่อง YouTube ด้วยนะคะช่อง YouTube ของหมออ้อยชื่อมาคุยกันหน่อยหมออ้อยเหงา กดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ด้วยนะคะเพื่อเป็นกำลังใจให้หมออ้อยได้ทำคลิปในครั้งต่อไปสุดท้ายนี้หมออ้อยขออวยพรให้ชาวลัคนาราศีสิงห์ทุกท่านพบเจอแต่สิ่งดีๆเข้ามาในชีวิตปัญหาอุปสรรคที่กีดขวางดวงชะตาให้มาลายหายไปพลิกชะตาจากร้ายกลายดีมั่งมีสีสุขทุกประการด้วยเทอญสวัสดีค่ะ